มาแล้วเด้อพี่น้องแมงกินูนแมงกินูน แมงกินูน กุ้ง ปลาเบียแมงกินูนมาหลายพี่น้องแมงกินูน สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องพบพ้อกับบ่าวบรรณ์ บ้านท่งตอนเช้าๆมืดๆเนาะพี่น้องเนาะ วันที่6วันที่7ครับพี่น้อง7อังคารที่7กุมภาพันธ์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับพี่น้องตอนเช้าๆพี่น้อง ที่ตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดสดช่องจอมหลังโลตัสนะพี่น้อง ก็อยากแวะมาซื้อมาขายแวะมาซื้อมาหาไปค้าไปขายพี่น้อง เป็นปลาสด ตลาดของสดยามเช้าพี่น้องเช้ามืดเลยมื้อนี้6 โมงน้อยๆ เบิ่งว่ามื้อนี้สิมีหยังพี่น้องติดตามเบิ่งเด้อครับบรรยากาศเช้ามืดพี่น้อง ว่ามันมีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่มันรถบรรทุกพี่น้อง ขนมาแบบนี้ก็มีพี่น้อง ขนมาหน่อยๆคือเก่งแท้ กุ้งเนาะโอ้ยปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะ ปลาซิวปลาแก้วกำลังลังเข้ามาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเช้าๆตอนนี้ อย่าลืมนะพี่น้อง อยากซื้ออยากขายอยากมาซื้อมาขายหลังโลตัสเด้อพี่น้องมื้อนี้บอกก่อนเลย หลังโลตัสตลาดช่องจอมพี่น้อง6 โมงเช้า ถึง3 โมงเช้าพี่น้อง ก็สิลังกันเข้ามาจังซี่ล่ะสิมีปลาลดปลาสดปลา หลายๆอย่างเป็นเอี้ยนเป็น ของสดนะพี่น้องจากประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะ จากประเทศกัมพูชาเพิ่นออกมาขายพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งบ่บันสิพาว่ามีหยังแหน่มีหยังแปลกๆแหน่บ่ นี่ก็มีปลาซิวแก้วล่ะพี่น้อง สิมีหอยมื้อนี้หอยกำลังล่างก็มี ปลาเบีย แต่ละขั้นมากก็ล้นรถมากคือกันล่ะครับมาฮอดก็ฟ้าว แต่งฟ้าวจัดแจงรอคนไทยพ่อค้าแม่ค้าคนไทยมาซื้อพี่น้อง ก็มาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8เจ้าครับ กำลังลังเข้ามาพี่น้อง มื้อนี้ผมมาทันเห็นพ่อค้าแม่ค้าคนไทยเลยครับพี่น้องเห็นอยู่ว่าจักคน เห็นอยู่4-5คน นี่ก็เป็นยอดกระทกโลกเนาะพี่น้องเนาะ เต็มรถคันนี้พี่น้องเพิ่นกำลังเอาลง สีแมงกีซ้อนเราลงมาพี่น้องแมงกีซ้อน เป็นหอยเด้อพี่น้องในถงนั่น เป็นปลาเนาะพี่น้อง ขั้นนี้ก็ขั้นบางไง มาแล้วเด้อพี่น้องแมงกินูนแมงกินูน แมงกินูน กุ้ง ปลาเบียแมงกินูนมาหลายพี่น้องแมงกินูน นี่เป็นปลาลดพี่น้องปลาลดก็มีอยู่ปลาลด ปลาลดปลาเสี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ ปลาลดปลาเสี่ยมเทออกมีแต่ปลาเสี่ยมใหม่ๆพี่น้อง นี่ผักสาบเด้อพี่น้องเด้อผักสาบ ผักสาบ นี่เป็น ปลาเสี่ยมปลาซิ่ว เริ่มคนเริ่มหลายแล้วพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าคนไทยเริ่มมาหลายแล้ว ออกมาหาซื้อกันแล้วพี่น้อง ปลาลดพี่น้อง เป็นผักสาบผักสาบผัก นี่ ผักหวานมากเลยพี่น้องผักหวาน ผักหวานเป็นหอยเจี๊ยะพี่น้อง ผักหวานผักหวานที่ได้อยากได้ผักหวานไปขายเด้อพี่น้องเด้อผักหวาน กุ้งเป็นปลาซิ่วเนาะพี่น้องเป็นปลาซิ่วเป็น แมงกีซ้อนแมงกีนูน เป็นปลาเนื้ออ่อนปลาเสี่ยมบ้านเฮาเลยพี่น้องปลาเนื้ออ่อน ปลาเบี้ยปลากด ปลากดปลากดว่าโอ้มันกินนู่นมาหลายพี่น้อง กินนู่นมาหลายแห้งมื้อนี้ มึงแมงกินนู่น มันจะแมงกินนู่นเลยพี่น้อง นี่เป็นหอย
กุ้งมันตัวเล็กไงตัวเล็ก เขาพี่โทรหา
ภาพรวมๆก็มีสำเนียงพี่น้อง มีเพิ่มเติมมาแต่ผักหวานทะ กินนู่นหลายแน่ เป็นหอยแกะพี่น้อง กินนู่น เป็นกุ้ง เป็นไข่มดแดงพี่น้องไข่มดแดงเพิ่มมาอีกแล้วไข่มดแดง
ไอ้นายฟ้องฟ้องหัว
นี่เป็นอย่างพี่น้อง เอียนเอียนพี่น้องเอียน
ไม่รู้แม่
หอยเด้อพี่น้องหอยจุ หอยจุงาม
ใหญ่สวย
สวย หอยใหญ่ นู่นแมงกินนู่นก็มี มื้อนี้หอยโลเท่าไหร่มื้อนี้
นี่โล22
22ครับพี่น้อง อ๋อเป็นกินนู่นเต็มรถเลยพี่น้องกินนู่นลังออกมาหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ ผักหวานทางพุ่นกัน ในรถ
ฟังมีแค่นี้เหรอ
ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ อย่าลืมเด้อผู้ใดอยากขายอยากขายเด้อพี่น้องเด้อ แวะมาหลังโลตัสตลาดช่องจอมพี่น้อง มาซื้อไปขาย นี่ของหลายอย่างเปิดทุกมื้อครับพี่น้อง 6 โมงเช้าถึง 3 โมงเช้า ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เอาวันนี้ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ